โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแรปเตอร์คนเดิมนะครับ ที่ผมไม่ได้แบบลงคลิปไปนานก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมแบบ ไม่มีคลิปลงอะครับ แบบขี้เกียจด้วยแล้วครับก็ขอโทษด้วยนะครับ คือวันนี้ผมก็แบบจะเป็นคนใหม่แล้วนะครับผม ต่อไปนี้ผมก็จะแบบลงคลิปแล้วนะครับ จะแบบกลับมาทำคลิปแบบจริงๆแล้ว ก็วันนี้ก็แบบมาสอนวิธีการแบบโหลด BlueStacks บนคอมนะครับผม ใครที่แบบโหลดไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็ เป็นพื้นฐานก่อนเนาะโหลด BlueStacks ในคอมแล้วก็แบบ นี่ครับ ผมก็ได้ทำการโหลดมาแล้วครับ ตอนแรกเนี่ย นะครับผมมาครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับผมนะ ก็แบบกดเข้า Google นะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ หน้า BlueStacks เลยนะครับ BLUE นะครับ BlueStacks ครับ ก็เวอร์ชันล่าสุดก็เป็นเวอร์ชันที่ 5 นะครับผมอ่ะ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเวอร์ชัน5 นะครับผมอ่ะ ครับ ก็กดเว็บแรกนะครับผม นี่ครับ ก็กดคลิกดาวน์โหลดนะครับผมนะ BlueStacks นี่ครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็กด run ไปนะครับผม แต่ผมก็โหลดแล้วนะ แต่ผมจะไม่ทำการโหลดอีกนะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์มันซ้ำกันนะครับ <laughs> ครับ ก็นี่นะครับ แล้วมันก็จะแบบ ให้กด run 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 อะ run ก็ทุกคนก็กดไปเลยนะครับ กด run ไปเรื่อยครับผม แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับผมนะ นี่ทำเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ นะ ก็ แต่ถ้าใครไม่เห็นก็กดตรงนี้นะครับผมนะ กดปุ่มนี้ ก็ตรงค้นหาครับผม เนี่ย BlueStacks ก็จะเด้งขึ้นมาเลย แต่ถ้าใครไม่เจอ ก็แบบค้นหาไป BlueStacks เนี่ยครับ ใครไม่เจอก็กดค้นหาไปครับ เนี่ย นี่ครับ ก็เจอใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครเจอก็ลากมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปของเราเนาะ ครับผม ก็ไป แล้วก็เข้าแอปเลยครับผม ไป นี่ครับ หน้าแอปก็ประมาณนี้ นี่ครับ มันเป็นเวอร์ชัน 5.2.0.1.0.52 ครับ นี่ครับ ก็สำหรับใครที่โหลดมาครั้งแรกก็จะไม่มี Free Fire นะ ก็จะให้เราแบบกดเข้าไปใน Play Store ก่อนนะครับ คลิก เนี่ยครับ ก็ ให้เราทำการแบบ ล็อกอินเข้าใช้อ่ะ แบบเรียกไงอ่ะ แบบ ลงชื่อเข้าใช้ปะนั่นแหละครับ แต่ถ้าใครมีบัญชีแล้วก็กด ก็เข้ารหัสของเราได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็แบบสร้างบัญชีใหม่ครับผม เดี๋ยวมันมีบอกอยู่นะครับผม มาใครถึงขั้นตอนนี้แล้วก็แบบ ค้นหาแอปและเกมครับผมก็พิมพ์ไปนะครับ Free Fire ครับ FREE นี่ครับ Free Fire ครับ นี่แล้วก็ให้เราทำการกดติดตั้งเลยนะครับผมนะ มันจะขึ้นมาติดตั้งนะแต่ผมติดตั้งไง ผมก็เลยแบบมันก็เลยขึ้นมาเล่นนะครับผม ครับก็ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้แล้วครับผมนะ ที่โหลด BlueStacks ถ้าใครอยากโหลดเกมอื่นก็โหลดได้นะ เอาเกมอะไรอะ ROB ปะ นี่ครับ เอา RB ก็ได้ผมนะก็กดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ จะเอาอะไร PUBG เหรอ ก็ได้เหมือนกันครับ PUBG Mobile ครับ ครับผมคลิปนี้ก็มาสอนโหลด BlueStacks นะ คร่าวๆนะผมก็ไม่มีอะไรมากครับ <coughs> ครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายไปนานครับเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ทำคลิปแบบจริงจังละ <coughs> ครับผม ก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้อยากฝากอะไรบอกผมไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับ ผมกลับมาทำคลิปละ ครับผมก็ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ <coughs> ผมทำอะไรดีอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมแบบ แจกการตั้งค่า BlueStacks ปะเดี๋ยวผมแบบมาทำให้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ครับบ๊ายบายครับ